รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในทางหลวงสายประธานของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่แยกออกมาจากทางหลวงหลักหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพ โดยเริ่มต้นจากทางแยกต่างระดับสีคิ้วเขตจังหวัดนครราชสีมา ตัดผ่านอีกหลายจังหวัด ก่อนไปสิ้นสุดในเขตตัวเมืองอุบลราชธานี รวมระยะทางทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทางหลวงในประเทศไทยปัจจุบันจะใช้ตัวเลขกำกับ เพื่อบ่งบอกถึงความสำคัญและลักษณะการเชื่อมต่อในภูมิภาค เช่น ทางหลวงที่มีตัวเลขตัวเดียวจะหมายถึงทางหลวงหลักที่เริ่มจากกรุงเทพมหานคร ตัดเชื่อมไปยังภูมิภาคหลักอื่นๆของประเทศ เช่น ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหรือถนนพหลโยธิน จะไปสิ้นสุดที่จุดเหนือสุดของประเทศที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สำหรับทางหลวงที่มีตัวเลขสองหลัก จะหมายถึงทางสายประธานตามภาคต่างๆที่ต่อเชื่อมจากทางหลวงหมายเลขตัวเดียว เพื่อสร้างโครงข่ายการคมนาคมทางบกให้ครอบคลุมพื้นที่อย่างเหมาะสม ด้วยฐานะทางหลวงสายประธานของอีสานใต้ ทำให้ถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ กลายเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักในการเดินทางและขนส่งสินค้า ที่สามารถเชื่อมต่อไปไกลถึงชายแดน แต่เรื่องราวที่รายการส่องโลกจะพาท่านไปรู้จักเกี่ยวกับถนนเส้นนี้ ไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจหรือการคมนาคมใดๆ แต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมศึกษาปราสาทหินหลายๆแห่ง ที่พบอยู่รายทางสองฝั่งถนน ซึ่งปราสาทแต่ละแห่งล้วนมีเกร็ดสาระทางประวัติศาสตร์หรือตำนานอันน่าสนใจ จากอายุที่ยืนยาวมานานนับพันปี อีกสักครู่หลังพบผู้อุปถัมภ์รายการ ทีมงานส่องโลกจะกลับมาเพื่อพาท่านร่วมเดินทางไปชมเรื่องราวหลากหลายที่พบเห็นได้ไม่ไกล จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านไปชมหมู่ปราสาทหินโบราณที่ตั้งอยู่สองฝั่ง บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด วี วี พี สี่คูณสี่ ศรีนครินทร์ รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ เป็นถนนสายหลักเส้นหนึ่งที่นำพาผู้คนจากทางตอนล่างและตอนกลางของประเทศไปยังจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ของภาคอีสานที่มีเขตแดนติดต่อกับสปป.ลาว อุบลราชธานีเป็นดินแดนริมน้ำโขงและน้ำมูลอันอุดมสมบูรณ์ นานหลายพันปีมาแล้ว ผืนดินที่นี่ได้ถูกจับจองจากผู้คนต่างยุคหลายสมัย เพื่อจะตั้งเป็นชุมชนถิ่นอาศัย ซึ่งปัจจุบันมีการค้นพบหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์อยู่หลายแห่ง ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีไปทางเหนือราว ห้า กิโลเมตร ที่นี่คือวัดบ้านก้านเหลือง ซึ่งภายในมีการจัดแสดงหลุมขุดค้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งโบราณคดีชื่อเดียวกับวัด แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ แต่น่าเสียดายที่หลักฐานจำนวนมากถูกทำลายจากการพัฒนาพื้นที่ โดยเฉพาะพวกเครื่องปั้นดินเผาประเภทต่างๆ หลุมขุดค้นนี้ได้ขุดพบภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ไม่น้อยกว่า สิบห้า ใบ ทั้งหมดยังคงตั้งวางอยู่ในตำแหน่งเดิมที่พบครั้งแรก นักโบราณคดีเชื่อว่าบริเวณนี้แต่เดิมน่าจะเป็นหลุมฝังศพ เพราะจากไหดินเผาที่ขุดเจอ แม้จะไม่พบโครงกระดูกมนุษย์หลงเหลืออยู่ แต่ก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์บางอย่างบ่งบอกว่า ไหเหล่านี้เคยมีโครงกระดูกมนุษย์บรรจุอยู่ แต่อาจผุพังสลายไปแล้ว จากการศึกษาทางโบราณคดีได้ระบุว่า แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง มีประวัติการใช้พื้นที่ทับซ้อนกันสองสมัย ครั้งแรกอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายหรือสมัยเหล็ก อายุประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยมีหลักฐานบ่งชี้คือ เศษสำริด เศษเหล็ก ลูกปัดแก้ว หินดุ และเศษภาชนะดินเผา ส่วนยุคที่สองอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ต่อเนื่องกับสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น หลักฐานสำคัญได้แก่ พวยกาดินเผาเคลือบน้ำดินสีแดง แวดินเผา แท่งดินเผา ลูกปัดดินเผา กระพรวนสำริด และขวานเหล็ก ห่างจากวัดบ้านก้านเหลืองไปอีกราว เก้าสิบ กิโลเมตรเศษ ที่นี่คือผาแต้ม ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมอีกแห่งที่ยืนยันว่า เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่ของอุบลราชธานีเมื่อหลายพันปีมาแล้ว ผาหินกว้างริมน้ำโขง ในอดีตคือพื้นที่ต้องห้าม ชาวบ้านที่อาศัยหากินในถิ่นนี้พวกเขาจะไม่ย่างกรายเข้ามาใกล้ป่าริมผา เพราะเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ผู้ล่วงล้ำมักประสบเหตุร้าย อาจเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถึงขั้นเสียชีวิต แต่ความลับของผาแต้มก็ถูกเปิดเผย เมื่อคณะอาจารย์และนักศึกษาภาควิชามานุษยวิทยา มหาวิทยาลัยศิลปากร ได้เดินทางเข้ามาสำรวจพื้นที่ หลังมีการค้นพบภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ติดฝังอยู่ตามแนวผาหินหลายจุด ภาพเขียนสีที่พบมีอายุไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง สี่พัน ปี โดยมีการค้นพบภาพเขียนสีอยู่สี่กลุ่ม กระจายอยู่ตามแนวหน้าผา คือกลุ่มผาขาม กลุ่มผาแต้ม กลุ่มผาหมอน และกลุ่มผาหมอนน้อย โดยส่วนใหญ่จะบอกเล่าถึงวิถีชีวิตของคนยุคนั้น ซึ่งเป็นสังคมเกษตรกรรม ภาพเขียนแสดงให้เห็นถึงการล่าสัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้ มีภาพคน สัตว์ รอยประทับมือ และสัญลักษณ์บางอย่างที่นักโบราณคดีวิเคราะห์ว่า น่าจะสะท้อนถึงการเพาะปลูกข้าว ในบรรดาภาพที่พบทั้งหมด กลุ่มภาพเขียนสีผาแต้ม เป็นกลุ่มภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือมีภาพเขียนอยู่มากกว่า สามร้อย ภาพ เป็นภาพคน ภาพสัตว์ เครื่องมือจับปลา และลวดลายเรขาคณิต เรียงรายกันเป็นแนวยาว ราว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นกลุ่มภาพเขียนสีที่ยาวที่สุดในประเทศ การมาเที่ยวผาแต้ม นอกจากจะได้ชื่นชมความงามของศิลปะยุคก่อนประวัติศาสตร์ สภาพทางธรณีวิทยาของผาแต้มก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ผาแต้มเป็นเขาหินทรายที่อยู่ในหมวดหินภูพาน อายุประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี หน้าผาเกิดจากการยกตัวของที่ราบสูงโคราช และยังเกิดรอยแตกรอยเลื่อนเป็นช่องทางน้ำไหลซึ่งได้พัฒนากลายเป็นแม่น้ำโขงในที่สุด การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่มีลักษณะเด่นของผาแต้ม นอกจากหน้าผาและแม่น้ำ ใกล้กันนั้นก็ยังพบตัวอย่างที่น่าสนใจอีกสองลักษณะคือ ลานหินแตกและเสาเฉลียง ลานหินแตกเกิดจากการยกตัวของเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินหนาโก่งงอจนแยกแตกออกในแนวดิ่ง ส่วนเสาเฉลียงเกิดจากการกัดกร่อนชั้นหินของน้ำ ลม และแสงแดดต่อเนื่องนับล้านปี การกัดกร่อนทับซ้อนทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง ทำให้เกิดเป็นแท่งหินรูปลักษณ์ประหลาด คล้ายมีมือยักษ์จับหินใหญ่สองก้อนมาตั้งวางทับซ้อนกัน ความจริงสารคดีส่องโลกชุดนี้ ผมตั้งใจจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับปราสาทหินหลายสิบแห่ง ที่ตั้งเรียงรายอยู่ห่างจากถนนหมายเลข ยี่สิบสี่ ในระยะนับกิโลกันไม่เกินเลขสองหลัก หรือไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งจะมีตั้งแต่ปราสาทหินหลังเล็กๆ ที่อาจรู้จักกันเฉพาะคนในท้องถิ่น หรือยังไม่ได้ถูกพัฒนาทางการท่องเที่ยวมากนัก จนถึงปราสาทขนาดใหญ่ที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง อย่างปราสาทศรีขอรภูมิ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ปราสาทพนมรุ้ง และปราสาทเขาพระวิหาร แต่เมื่อผมพาท่านเลยออกนอกทางมาไกลถึงผาแต้ม ก็คงต้องขออนุญาตเดินทางเลียบน้ำโขงขึ้นเหนือต่อไปอีกสักหน่อย เพื่อไปให้ถึงสถานที่น่าเที่ยวอีกแห่งของอุบลราชธานี
คนคนคน คนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน
ลานหินกว้างริมน้ำโขง มันวางตัวเองอยู่ตรงนี้มานานแสนนาน ในฤดูน้ำหลาก ลานหินจะถูกแพร่คลุมด้วยผืนน้ำกว้าง จวบจนเม็ดฝนขาดช่วง สายน้ำโขงก็จะลดระดับ ให้ลานหินเผยตัวออกมาท้าทายกับแสงแดดกล้า ชาวบ้านเรียกขานชื่อของสถานที่นี้ว่า สามพันโบก ซึ่งในอดีตทัศนียภาพอันงดงามแปลกตานี้ หากไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆ ก็คงมีคนต่างถิ่นอีกเพียงไม่มาก ที่มีโอกาสได้ชื่นชม แต่ฉับพลันที่ภาพของสามพันโบกปรากฏออกในสื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยเมื่อหลายปีก่อน ชื่อของสามพันโบกก็ขยับตัวขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแถวหน้าของจังหวัดแทบจะในทันทีสามพันโบกเป็นลานหินทรายและหินทรายปนกรวด ในหมวดหินภูพาน อายุประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านปี เป็นการสะสมตัวในสภาพแวดล้อมทางน้ำประสานสายและโค้งตวัด ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างร้อนชื้น จนเมื่อราว หกสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด ล้านปีก่อน กระบวนการกร่อนก็ได้เริ่มขึ้นอย่างช้าๆ เมื่อกรวดทรายเม็ดเล็กถูกกระแสน้ำพัดพามาหมุนวนบนพื้นหิน การเสียดสีได้กัดกร่อนเนื้อผิวแข็งของชั้นหิน จนเกิดเป็นร่องรูเล็กๆ หลังจากนั้นหินเม็ดต่อๆมาที่หลุดลอดเข้ามาในหลุม ก็จะค่อยๆขัดถูขยายขนาด จนเนื้อหินกลายเป็นโพรงโค้งเว้าที่มีผิวเรียบลื่น ซึ่งศัพท์ทางวิชาการเรียกหลุมเหล่านี้ว่า หลุมกุมภลักษณ์ความงามของสามพันโบกเป็นความมหัศจรรย์ทางธรณี บนลานหินที่มีความกว้างราว สี่ร้อย เมตร และยาวราว หนึ่ง กิโลเมตร จะพบหลุมกุมภลักษณ์กระจายไปทั่ว หลุมหินเหล่านี้มีขนาดแตกต่างกัน ตั้งแต่หลุมเล็กๆ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่กี่นิ้ว ไปจนถึงบ่อใหญ่ขนาดหลายสิบตารางเมตร หลุมบางหลุมก็มีรูปร่างแปลกๆ พอให้ชวนจินตนาการเป็นภาพต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วหลุมกุมภลักษณ์จะมีรูปร่างเป็นเพียงวงกลมวงรี แต่เมื่อหลุมหลายๆหลุมขยายตัวจนเชื่อมต่อกัน ก็จะทำให้เกิดหลุมหน้าตาแปลกๆขึ้นมาได้ เมื่อมาเที่ยวที่สามพันโบก นักท่องเที่ยวควรเผื่อเวลาไว้ด้วย สำหรับการนั่งเรือชมทิวทัศน์ของแม่น้ำโขง ที่กั้นขวางเป็นแนวเขตแดนระหว่างไทยกับลาว การล่องเรือนอกจากจะได้เห็นภาพวิถีชีวิตริมฝั่งน้ำของคนริมโขง เรือนำเที่ยวยังจะพาไปสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นอีก สามสี่ แห่ง ในเส้นทางวิ่งของเรือนำเที่ยว ช่วงหนึ่งจะผ่านไปยังแนวหน้าผาหิน ชาวบ้านเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่าผาชัน ตามลักษณะของแนวผาสูงที่ตั้งเลียบแม่น้ำโขง ผาชันเป็นแนวหน้าผาหินทรายสีเทาและเทาอมม่วง มีความสูงขึ้นไปจากระดับน้ำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร จุดเด่นทางธรณีที่สำคัญของผาชัน คือมีการแสดงแนววางตัวของชั้นหินที่ชัดเจนและสวยงามหลายจุด ผาหินบางช่วงที่ถูกกัดเซาะจากกระแสน้ำก็จะเกิดรอยแตกรอยแยกและรูพรุนไปทั่ว นอกจากนี้ผาชันยังมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคม ที่ฝรั่งเศสได้เข้ามาเขียนตัวเลขแสดงระดับน้ำเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการเดินเรือในแม่น้ำโขง ชาวบ้านจะเรียกผาหินบริเวณนี้ว่าผาเลข สองฝั่งน้ำโขงในแนวเขตนี้เต็มไปด้วยแหล่งธรณีวิทยา เป็นการบ่มฟักของธรรมชาติที่เนิ่นนานนับแสนนับล้านปี จนเกิดเป็นทัศนียภาพอันน่าอัศจรรย์ และมีรายละเอียดที่น่าศึกษาเรียนรู้ ลานหินสีประกายแสงเป็นจุดหนึ่งที่เรือนำเที่ยวจอดแวะ เพื่อพาผู้โดยสารขึ้นไปชมความงาม อันเป็นที่มาของชื่อสถานที่ บนลานโล่งกว้างความยาวประมาณสามร้อยเมตร เต็มไปด้วยก้อนหินน้อยใหญ่ที่ดูแตกต่างไปจากหินที่พบเห็นอยู่ทั่วไป คือมีลักษณะสะท้อนแสงเป็นประกายระยิบ เมื่อต้องแสงแดด หินเหล่านี้จะมีหลากหลายสีสันตั้งแต่ดำแดงน้ำตาลออกเหลืองและชมพู ในทางธรณีวิทยาได้อธิบายถึงเหตุที่ทำให้หินบนหาดมีลักษณะเช่นนี้ นั่นคือระหว่างกระบวนการเกิดเป็นหินได้มีการสะสมตัวของซิลิก้าในสภาพอิ่มตัวในน้ำ ที่มีการเคลื่อนตัวในตะกอนทราย ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษทางธรณีวิทยาที่หาดูได้ยากมากแบบหนึ่ง ทริปนี้จากสิงห์ส่องโลก เราพาท่านผู้ชมมารู้จักกับทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจังหวัดปลายสุดของถนนเส้นนี้ สำหรับสัปดาห์หน้า กลับมาพบเรื่องราวของปราสาทหินเก่าแก่ที่พบอยู่สองข้างทางของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความโดดเด่นน่าเที่ยวชมศึกษา ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ความเชื่อและสถาปัตยกรรม วันนี้จากทีมงานส่องโลกเวลาของรายการหมดลงแล้ว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน